ต้องต้มยำกุ้งเลยค่ะ
ถูกต้องต้มยำกุ้งแต่มีวงเล็บนิดนึงว่า
อืม ต้องเป็นน้ำใส
ใช่ต้องเป็นน้ำใสไม่ใส่น้ำกะทินะครับเพราะว่าน้ำกะทิเนี่ยนะครับก็คือตัวของไขมันที่ได้จากตัวของมะพร้าวใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
ก็ไขมัน1กรัมให้พลังงาน9กิโลแคลอรี่แล้วก็การที่กินน้ำข้นมันก็นัวกว่าอยู่แล้วเนาะใช่ป่ะแต่ยังไงก็ตามมันก็จะมีตัวของแคลอรี่ที่สูงเพราะฉะนั้นการกินตัวของต้มยำน้ำใสเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่
อืมอืม
safe ที่สุดแล้วก็พลังงานต่ำมาก
โอ้โหต่ำแค่ไหนต่ำแค่ไหน
ต่ำแค่ไหน 150กิโลแคลอรี่ต่อชามแค่นั้นเอง คือแบบพลังงานโคตรน้อยถาเกิดว่าตัดตัวของกะทิออกไปใช่ไหมครับแล้วก็ปริมาณของโปรตีนใช่ไหมที่ถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวของเนื้อสัตว์ประมาณ100กรัม
อื้ม อืม
จะมีตัวของโปรตีนอยู่ที่ประมาณ 20-24 กรัมโดยประมาณ
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีตัวของปริมาณไขมันที่ต่ำแล้วก็ carb นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยน้อยกว่า5กรัมด้วยซ้ำ
แต่เอาจริงๆแบบไอ้ครั้นจะมากินกุ้งทุกวันมันก็จะดูเป็นมหาราณีเกินไปนะโค้ชถ้าแบบจะลองเปลี่ยนอะสมมติว่าไม่ได้กินต้มยำกุ้งเปลี่ยนจากเนื้อสัตว์เป็นเนื้อสัตว์อื่น
อืม ได้โอ้โห
ก็ยังถือว่าแคลอรี่ต่ำอยู่ไหมคะ
ก็ยังถือว่าต่ำอยู่ครับผมกุ้งเนี่ยก็คือถือว่าเป็นมาตรฐานใช่ไหมแต่จริงๆเราสามารถใส่ปลาเข้าไปแทนก็ได้
อ่า อืม
ใส่หมูเข้าไปแทนก็ได้ต้มยำหมูเคยกินปะ